ถนนหนทางที่ผู้คนใช้สัญจรไปมาในแต่ละวันนั้น ล้วนผ่านเรื่องราวต่างๆมาหลายยุคหลายสมัย ถนนบางแห่งก็มีอดีตที่น่าจดจำและชวนให้อยากรู้ถึงประวัติความเป็นมาของการสร้าง แล้วเหตุใด ถนนสยามซึ่งเป็นชื่อนามของไทยถึงไม่มีอยู่ในประเทศไทย แต่กลับไปปรากฏเป็นชื่อถนนอยู่ในถิ่นต่างแดน ย้อนกลับไปเมื่อสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศสณพระราชวังแวร์ซายน์ จึงได้ส่งคณะทูตของไทยที่นำโดยเจ้าพระยาโกษาธิบดีหรือโกษาปาน เชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการเพื่อนำถวายแด่พระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ในครั้งนั้นคณะราชทูตสยามได้เดินทางโดยทางเรือเพื่อไปเทียบท่าที่เมืองแบรสเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2229 ถือเป็นจุดแรกที่เข้าสู่ประเทศฝรั่งเศส โดยได้รับการต้อนรับอย่างเอิกเกริก และด้วยไหวพริบปฏิภาณอันเฉลียวฉลาดหลักแหลมของท่านโกษาปาน ได้สร้างความประทับใจและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศสยามอย่างมากมาย นับเป็นปฐมบทแห่งความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศตราบจนทุกวันนี้ จึงกล่าวได้ว่า เจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นทูตที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในไทยและต่างประเทศ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2285 ทางการเมืองแบรดได้เปลี่ยนชื่อถนน Siant-Pierre ซึ่งเป็นถนนสายหลักของเมืองให้เป็นชื่อถนนสยาม เพื่อเป็นเกียรติแก่คณะราชทูตสยาม รวมถึงมีป้ายรถรางไฟฟ้าชื่อสถานีสยาม ตลอดจนหุ่นจำลองขบวนของคณะราชทูตสยามที่จัดแสดงในตูตองกีพิพิธภัณฑ์ประจำเมือง ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งนั้น โดยในโอกาสครบรอบ 333 ปีของการเดินทางคณะราชทูตสยามที่นำโดยเจ้าพระยาโกษาธิบดี ทางสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพันธมิตรที่เกี่ยวข้องมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรจัดสร้างอนุสรณ์สถานไว้เพื่อรำลึกถึงเจ้าพระยาโกษาปานที่ได้เดินทางเยือนฝรั่งเศสเมื่อครั้งอดีต จึงร่วมกันจัดสร้างรูปปั้นของเจ้าพระยาโกษาธิบดีขึ้น โดยเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2562 กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเสด็จพระราชดำเนินเจิมรูปหล่อเจ้าพระยาโกษาปานซึ่งออกแบบและสร้างสรรค์โดยอาจารย์วัชระประยูรคำก่อนที่จะนำไปตั้งบนถนนสยามเมืองแบรดประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นจุดที่สันนิษฐานว่าคณะราชทูตสยามได้มาขึ้นบกที่นี่เป็นครั้งแรกเมื่อกว่า 3 ศตวรรษก่อน และมีพิธีเปิดอนุสรณ์สถานนี้เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2563 ปัจจุบันถนนสยามในเมืองแบรสต์ของฝรั่งเศสยังคงเป็นหนึ่งในถนนสายหลักของเมือง โดยมีการขยายความกว้าง และสร้างอาคารร้านค้าจำนวนมากตั้งอยู่สองข้างทาง มีรถรางไฟฟ้า ซึ่งเป็นพาหนะสัญจรหลักของเมืองแล่นผ่าน และแน่นอน สถานีรถรางบนถนนสายนี้ก็ยังมีชื่อว่า สถานีสยามตามชื่อถนนเช่นกัน